การสะสมสแตมป์คือการเก็บสะสมและรวบรวมสแตมป์ตลอดจนสิ่งสะสมอื่นๆ เช่น ซองจดหมายถือเป็นงานอดิเรกที่นิยมมาก ประเภทของสแตมป์ ยังไม่ได้ใช้ เป็นสแตมป์ที่ยังไม่ผ่านการใช้งาน อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีรอยประทับตาไปรษณีย์ แบบใช้แล้วเป็นสแตมป์ที่ผ่านการใช้งานแล้ว มีรอยประทับตาไปรษณีย์ การสะสมสแตมป์แบบต่างๆ สะสมสแตมป์ของประเทศใดประเทศหนึ่ง สะสมสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการไปรษณีย์ เช่น ไปรษณียบัตร สภาพของสแตมป์ที่สมบูรณ์ และวิธีการเก็บรักษาสแตมป์จะต้องอยู่ครบ ไม่ขาดหาย เนื่องจากความผิดพลาดระหว่างการฉีกสแตมป์ทั้งนี้อยู่กับวิธีการเก็บรักษาเป็นส่วนสำคัญ ไม่มีรอยพับหรือรอยถลอก ไม่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลังสแตมป์ การเก็บรักษาสแตมป์ เก็บในที่ไม่ชื้น ไม่โดนแสงแดด ไม่มีมอดหรือปลวก สำหรับสภาพอากาศในประเทศไทย ควรเก็บในห้องปรับอากาศ ถึงแม้ว่าไม่เปิดเครื่องตลอดวัน ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ